เป็นโพรงของเจ้าอสูรซ่อนตัวชัวร์
พี่กะ เจอหลุมยักษ์อีกแล้ว
เจอหลุมยักษ์
เจอหลุมห้าหมื่นแบบ
แปดฟันโยชน์
ใช่เป็นวันยอด
ท่านทำปากถ้ำเขย่าแล้วอุ้ยเจ้าอสูรจะรู้สึกตัวไหม
เข้าไปข้างในแล้ว
อสูรโอ้ ยแทร่ล่วงของแท้
ของกินดวง
ของแท้นี่คือคิดมีทางวนไปอีก โอ้โห
เฮ้ย พี่กา
รางสไลด์ตวัดหางจระเข้
มันดิ
เนสเกะ ท่านจะวัดกับเจ้าอสูรจริงๆใช่ไหม
ไปจับเจ้าอสูรได้แล้ว
ไหน
เฮ้ยมาแล้ว
ใช่โอ้
ไม่เล่นไม่อยู่เลย
ใจ หน้านี้เละอีกหน้าหนึ่งเละกว่า
ต้องมาถึงต้อง ภาษาเทพวีห้า ห้าหมื่น
ห้าหมื่นกิโลโยชน์
ลึกมากลึกมาก
โอ้โหมีอสูรอยู่กี่ล้านตัวแล้วทีเนี้ย เฮ้ยระเบิด อสูรซอมบี้ยิงระเบิดลงมา สัญญาณ นกยักษ์บินหนีแสดงว่าเจ้าอสูรมันไปอาละวาดข้างบนนั่นแน่ๆเลย เฮ้ย อะไรลงไปทางนู้นอีกฉันจะต้องสะสมพลังงานแล้วก็วิ่งขึ้นไปแล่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 ขนาดทันจีรั่วยังรั่วเลย
รู้ได้
โอ้โหทันจียูโอ้โหโอ้โห ในที่สุดยังไงถามก่อน
มีพลังวัด
เดี๋ยวท่านโอ้โหวิ่งหนีไปแล้ว เออใจเย็นๆใจเย็นๆ วุธกำลังวัด นี่ใช้อาวุธของท่านกำลังวัดระดับ หลุมของอสูรใช่ไหม
มันจะลึกอยู่อะ
ลึกไหม
แบบ
ลึกขนาดไหน
นั่นน่ะนั่นน่ะดาบนั้นจ้วงเข้าไปเลยอะ
โอ้โห เนสเกะเป็นไงคะ ท่านเนสเกะ เป็นไงลูก
ประมาณข้อประมาณนี้
ลึกระดับสามร้อยโยชน์ได้ไหม
ประมาณ ลึกลงไปถึงแกนโลกอะค่ะ
โอ้โห เกินสามร้อยโยชน์อีก
ก็คือถ้าฟันลงไปจะเจอแมกมาผุดออกมาเต็มเลย
โอ้โหแมกมาลาวาพุ่งเอาแล้วน่าจะเป็นโพรงของเจ้าอสูรซ่อนตัวชัวร์
กะ ย่าหนูอยากไปทางนั้นหนูอยากไปทางนั้นยังไม่ได้ไปเลย
ไปค่ะ ไปกันสักทีไปเดี๋ยวเราไปดูทางนู้นอาจจะมีอสูรซอมบี้ที่พื้นยื่นๆตัวเมื่อกี้เนี่ย
จะดูให้ยืมดาบ
อุ้ย โผ
กระโดดล็อกขับ
โผล่มาอีกตัวหนึ่งนะ
ย่าฝากดาบหนูหน่อย
ฝากดาบฝากดาบอ่ะฝากดาบหนูจะไปไหนลูกเอา
เพื่อน
ขี่จักรยานอ่ะมามา
จะไปขี่จักรยานไปตรงนู้น
นี่ข้างหลัง ข้างหลังท่านคีกียูต้องจะต้อง พันเอวนะเอาเชือกฟางอ่ะมาพันเอวเออแล้วก็เอาดาบเหน็บเพราะมันเป็นอาวุธประจำกายของท่านน่ะ
นี่ไปได้
ไปแล้ว ทันจิโร่กิยูผู้กล้า
อ้าว
วิ่งเข้าหาดวงอาทิตย์ <laughs> โหดูสิ สวยแม่ปานตะวันปานตะวันเร็ว น่าน่านอกนอกเต็มเลยเราได้รับพลังปราณตะวันเต็มที่เลยฝุ่นฟุ้งเพียบ
ไปครับแม่
โห และนั่นนะ
ไปต่อ
สวยมากอุ้ยสวยมากเลยอะ
ทุกคนครับ
ครับ
พี่การ์ด
กำลังให้เพื่อนๆดูทุ่งนาอะไรลูก
ไปทางนี้กันต่อไปต่อ ไปกันต่อ
จะไปกันต่อเหรอ โอ้ไปกันต่อ
เฮ้ย
ไปแล้ว สามผู้กล้าของเราเสาสามเสาหลักของเรา
มันมาอสูร
เว้ยต้นไม้อสูรอุ้ย แม่เกือบไม่รอด โอ้โหโห ไงล่ะ ดาบของเราจะไม่ได้ฆ่าอสูรยังไงก็แหวกทางได้แล้วกัน <laughs> แหวกทางต้นหญ้าได้แล้วกัน
นะ
เหนื่อยมาก ยังไม่ทันได้รบกับอสูรเลย
อ้าว
เหนื่อยแล้ว โอ้โหในที่สุด เราก็ทะลุหลังเขามาได้ โอ้ปานตะวัน เร็วเรามาฝึกวิชาปราณตะวันกันตรงนี้อาจจะมีอสูร ซอมบี้ขี้แตกโผล่มาแถวนี้ก็ได้
พี่ก๊อฟ ทุกคนครับมันมีทางลงอีก
ทุกคนครับมันมีทางลงอีกเหรอเดี๋ยว
ใช่เนี่ย
โห
มันลงได้
ท่านไปไวมาก ท่านกียู
พี่ก๊อฟมาด้วย
ไม่รอเสาหลักของพวกเราเลย
อยู่เป็นเสาหลักคนเดียว
คุณระวังหน้าคว่ำ
อ๋อกียูเป็นหนึ่งในเสาหลักแต่ทันจิโร่ไม่ใช่เหรอ โอ้ยท่านท่านรอกล้องด้วย ท่านกียู โอ้โห กียูรอกล้องหน่อย
ทุกคน เจอหลุมยักษ์อีกแล้ว
อะไรลูก เจอหลุมยักษ์เดี๋ยว
หลุม เจอหลุมอะ
โอ้โห และแม่ก็คือหนึ่งในเสาหลักด้วยใช่ไหม โอ้ หลุมยักษ์
เจอเจอ
โอ้
ถ้าลงไป
ยู เอฟ โอ น่าจะตกลงมา
น่าจะ ถ้าจะห้าหมื่น
ห้าหมื่นแปดพัน
ฟุต
ห้าหมื่นแบบ
แปดพันโยชน์
ใช่เป็นวันยอดเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยท่านนายสโกท่านนายสเกจะโอ้โหโอ้โหทำท่านทำปากถ้ำเขย่าแล้วอุ้ยเจ้าอสูรจะรู้สึกตัวไหม
โอ้ย เข้าไปข้างในแล้ว
เจ้าอสูรจะรู้สึกตัวไหมเดี๋ยวมันจะตื่นนะมันจะตื่นมันจะออกมาจากปากถ้ำและท่านจะตกอยู่ในที่นั่งลำบาก
ย่านไม่ใช่
ถ้าท่านไม่ฝึกปราณตะวันนะเดี๋ยวนี
ทุกคนไปทางนี้กันต่อ
้ อุ้ยเอาแล้วฝุ่นตลบอบอวน เราต้องหนีก่อนไหม เราไม่สู้เราหนีก่อน <laughs> เล่ท่านกิโยท่านไปไวมากเลย รอเพื่อนหน่อย ใช่อาจารย์สั่งให้มาฆ่าอสูรนะ
แม่แม่ครับเมื่อกี้รถหนูเกือบตกล่องเลยเลย
นั่นเราจะโดนดูดลงหลุมอสูรอีกคันนึงแล้ว
เมื่อกี้จริงๆได้หนูไม่ได้พูดเล่น
นั่นแหละอุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นนั่น
เมื่อกี้หนูไม่ได้พูดเล่นจริงๆแม่ทุกคน
ทันจิรั่วทันจิรั่วโอ้โหโห อุ้ย ที่ทิ่มไปเมื่อกี้คิดว่าจะทิ่มหัวอสูรใช่ไหมล่ะ
คน
มันหายไปแล้ว
พี่ก๊อฟไปกันต่อ
เอาเหรอ
หลบอยู่ในนี้แหละ
โอ้อยู่ในนี้นี่แหละ
พี่ก๊อฟมันมีทางวนไปเด้อ
มีทางวนไปอีก โอ้โห
เฮ้ย
มีทางวนไปอีก โอ้โห
เฮ้ย
นี่มันท่าอะไรลูก ปราณสไลด์ โอ้โห
พี่ก๊อฟมันดิ
ปราณสไลด์ตวัดหางจระเข้ แม่ นี่แล้วแม่ว่านะป่านนี้อสูรตามเราไม่ทันหรอก
เอาพี่พล
กียู กียูเจ้าโอ้โห ท่านกีโย
โย
ท่านไม่รอพวกเราเลย <laughs> โอ้ ทันจีรั่วจะรั่วแล้วเนี่ย เจ๊มากอุ้ยนี่หลุมอีกแล้วอุ้ย จะให้เนสเกะปราบคนเดียวแล้วเนี่ยกิโยโหไปไม่รอเราเลย อุ้ยเอาละ อุ้ยตรงนี้ก็มีนกยักษ์ด้วยกระแตแต้แวดกระแตแต้แวดอุ้ยเนสเกะท่านจะลงไปวัดระดับท่านจะวัดกับเจ้าอสูรจริงๆใช่ไหม กิยูมาเร็ว กิยูมาช่วยเร็วมาเสริมกำลังทัพด่วน อุ้ยท่านจะวัดกับเจ้าอสูรที่อยู่ในหลุมจริงๆเหรอ
เรา
โอ้โห โอ้ถึงขนาดไปเรียกมันออกมาจากหลุมเลยเหรอ
ป๊าป๊า ป๊าป๊าจับเจ้าอสูรได้แล้ว
ไหน โอ้โหโอ้โหพี่กัด ปราณสไลด์ ปราณสไลด์ฟาดหางจระเข้
พี่กัน
ไหน อสูร โอ้เดินดุกดิกดุกดิกมาอย่างนั้นเลยเหรออสูรหืมฝุ่นตลบอบอวนไปหมดเลย
โอ้ย
ตอนนี้เรา ฟาดฟันกันแบบตลบอบอวนไปหมด อืม เอ้า มันจับอะไรมา มันจับอะไรมา
กระสุน
มันจับอสูรมา อสูรซอมบี้อีกตัวหนึ่งเหรอทำไมอสูรซอมบี้ตัวนี้จับง่ายจังเลยอะ
โอ้เมื่อกี้เดินไปเก็บปัก
ปากกระถินแล้วก็ไปฟัดกันมาเหรอ
ใช่นี่ดูดิ
โหอยู่นอกกล้องเลยนะเป็นไง
ดูดิ โอ้
โอ้เปื้อนหมดเลย
เพื่อนหมดเลยเนี่ย
เป็นลูกน้องของอสูรซอมบี้ตัวแรกที่มันเหม็นปากตัวเองตายไปแล้วเหรอ โอ้หัวนอกหัวหน้ามันตายก่อนเลยนะ <laughs> ตัวนี้คุ้นๆนะ
เจ้าไม่พูดไม่จ๋าเลยเฮ้ย
อสูรซอมบี้ตัวนี้คุ้นๆนะอสูรซอมบี้ตัวนี้เหมือนจะใจดีนะมันไม่โหดหน้าหนวดเหมือนกับไอตัวที่แล้วหรอก
เจ้ามาจากไหน
อ้าว
หนูอยากไปทางนั้นบ้าง
ร้อนไหมลูก พี่พลนี่เอง
แม่ครับหนูอยากกลับไปทางนั้น
พี่พลเอาไปใส่เหรอใช่แน่นะแน่นะพี่พลใส่เองแน่นะ
เดี๋ยวทุกคนครับ
เราใส่อันนี้ก่อนเราใส่อันนี้ก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมัน
อุ้ยมันเหมือนตัวแรกเลยเหมือนไอตัวแรกเลยอะ เหมือนตัวแรกเลยอสูรซอมบี้ตัวแรกเจ้าคือหัวหน้าเหรออุ้ยใช่โอ้อุ้ย
ไม่เล่นไม่อยู่เลย
ใจเย็นๆ โอ้โหโอ้โห โหตอนนี้ตอนนี้ฝุ่นตลบฝุ่นตลบโหโดนหูหูขาดไหมท่านทันจิรั่วหูขาดไหมทันจิรั่วอุ้ยกลายเป็นทันจิรั่วหูด้วนไปแล้ว อุ้ยเอาละเอาละในเมื่อเจ้าอสูรซอมบี้ท่านถอด ถอดลอกคราบ <laughs> ลอกคราบออกแล้วโอ้ เออโอเคกลับด้านไว้อย่างนั้นแหละเดี๋ยวเราไปฝึกวิชาปานตะวันกันฝั่งนู้นดีกว่าเอา สมุนของอสูร
นี่ก็กลับไปทางเดิม
ของท่านมาด้วยท่านอสูรซอมบี้
ใครมาทิ้งไว้อะ
แล้ว
โอ้โหไม่ดีเลยเนาะ
ของใครก็ไม่รู้
กินแล้วทิ้งเนี้ยไม่ดีเลย เนี่ยนิสัยไม่ดีอย่างนี้เราไม่ทำอยู่แล้วมามงมาม่าขยงขยะกินแล้วทิ้งถนนน่ะ ได้เรื่องโอ้ยเป็นคนสองหน้าเป็นพวกตีสองหน้า โห พวกตีสองหน้าหน้านี้เละอีกหน้าหนึ่งเละกว่า <laughs>
ตัวหาที่งาน
คือคือหน้าเนี้ยหน้าหน้าเนี้ยไม่กลัว
ทุกคนครับ
แต่หน้านี้สิว้าวโอ้โหจะเล็ดแบบเปิง โอ้ยอย่างนั้นท่านเป็นอสูรซอมบี้โดยไม่ต้องใส่หน้ากากก็ได้อุ้ย
ต้องมาส่งต้องต้องมาส่งต้อง ภาษาเทพวีห้า
เขาหน้าไม่ต้องเปลืองซื้อหน้ากากหรอกหน้าจริงนี่แหละ อุ้ยนี่ไงเจ้าลูกโผล่มาจากหลุมนี้ใช่ไหมเจ้ามีลูกน้องอีกกี่คนบอกมาเดี๋ยวนี้อีกกี่ตัวอีกกี่ตัว
เป็นพันค่ะ
บอกมัน โอ้ อสูรมีเป็นพันน่ะ
ข้าไม่ใช่ลูกน้องเอ้ยข้าไม่ใช่ลูกพี่
อ้าว
ข้าเป็นลูกสจุกเฮ้ย
ลูกกระจอก
ลูกกระจอก
เฮ้ยขึ้นดีๆนะเฮ้ยเฮ้ย
แสดงว่าต้องมีบอส โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วไปเล่นกับตรงนู้นแล้ว ไปแล้วอสูรโอ้ ยไปแล้วอสูรโอ้ ยอันนี้ของจริงอะอันนี้ของแท้ล่วงของแท้ ร่วงของแท้หล่นของแท้มันก็เป็นของจริงแน่ๆโอ้ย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  เอาแล้วเนสเก เอาจะตัดขาลงไปเลยเหรอตัดลงไปเลยตัดขา ตัดขาออกไป
เดี๋ยวพ่อขอ
จะได้เอาขาลงไปวัดกับ
เดี๋ยวพ่อทำเป็นพ่อทำเป็นได้
กำลังชาร์จเลย
อสูรกำลังชาร์จกำลังชาร์จพลัง
ต้องวัดองศาเข้าไปว่ามันลึกเท่าไหร่
วัดองศา เป็นไง
ห้าหมื่น
โห
ห้าหมื่นเปอร์เซ็นต์ห้าหมื่น
นี่มันเนสเกะหรือว่ามันเป็นปลาดาว
ลึกห้าหมื่น
หายไปเร็ว
เมื่อกี้พ่อบอกว่าอะไรวัดได้เท่าไหร่นะ
วัดให้ห้าหมื่น
ห้าหมื่นกิโลโยชน์
มันลึกมากลึกมาก
โอ้โหลึกมากแล้วมันมีอสูรอยู่กี่ล้านตัวแล้วทีเนี้ย เอาแล้ว อุ้ย อันนั้นลูกกระจอกอสูรซอมบี้หายไป หายขึ้นไปบนเขานี้สงสัยมันจะไฟฟักไข่
ฟาดวาลีจระเข้ฟาดหาง
เออมันวาลีจระเข้ฟาดหางปลาตะวันด้วยโอ้ยหมดหมดแล้ว ขึ้นขึ้นได้ขึ้นได้
เนี่ยสอนดูรถให้หน่อย
ไปเราขึ้นไปกันแล้วพี่พลล่ะ โอ้ท่านแน่ใจนะท่านจะวัดกับอสูร มันจะไหลลงมาก่อนนะสิ <laughs>
ทุกคนครับเดี๋ยวเรากลับไปทางนี้ก่อนหนูยังไม่เคยกลับไปทางนี้เลย
โอ้ยเคยแล้วเคยกลับแล้ว
แต่หนูขอกลับไปทางนี้หน่อยได้ไหมอ่ะ
เรารู้สึกไหมว่าภูเขานกยักษ์วันนี้ของเราแห้งแล้งผิดปกติมากเลย แม่ว่านะ อสูรมันดูดความชื้นดูดความสดใสออกจากภูเขานี้ไปหมดเลยเนี่ย อุ้ยอสูรแม่ว่าเห็นหัวแป๊บแป๊บปุ๊บแป๊บน้อยอยู่บนนู้นสงสัยเจ้าอสูรซอมบี้มันจะไปนั่งขี้ข้างบนแล้วนะเอ้ยเอ้ยโยนอะไรลงมานั่น เฮ้ยระเบิด อสูรซอมบี้ยิงระเบิดลงมา โอ้ยทุกคนเสาหลักของเราต้องเตรียมพร้อม
ไหนอะ
ระวังเฮ้ยระเบิดลงมาอีกแล้วเฮ้ย นั่นเนา อุ้ย นั่นนกตกใจเลย นกยักษ์ตกใจเลยวัดระดับก่อนอุ้ยนั่น ท่านกิยูระวังกิ้งลงมาหนา ระวังท่านจะกิ้งลงมาหนาเสาหลักระวังร่วง
แต่หนูไม่ระวังโลกเพราะว่าหนูแข็งแรงอยู่แล้ว
เหรอ โอ้โหเอ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
นู่นเอา นี่สัญสัญญาณสัญญาณ สัญญาณท่านเสาหลักทั้งสองนกยักษ์บินหนีแสดงว่าเจ้าอสูรมันไปอาละวาดข้างบนนั่นแน่ๆเลย เฮ้ย อะไรลงไปทางนู้นอีก ลงมาอีกดาวตกเหรอ มันคือก้อนขี้ของอสูรแน่ๆ
อสูร
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยระวังโดนดูด
ขับรถ
ระวังท่านเนซึเกะจะโดนดูดขึ้นไปนะ
ขับรถ
เนซึโกะเก๊เก๊
เว้ย
กิยูกิยูมาทางนี้หน่อย ท่านกิยู ไปไหนแล้ว โหขึ้นไม่ได้หรอก แม่เนี่ยขึ้นไม่ได้หรอก <laughs> เอาละเอาละเสาหลักของเราจะวัดกับอสูรด้วยการไต่เขาโอ้อันนี้เป็นปราณที่ยากมากๆเป็นท่ายากมากๆที่ทุกเจ้าจะต้องผ่านไปถ้าผ่านไม่ได้ไม่เป็นไรเราจะไปฝึกกันใหม่ ได้ไหม ไม่น่าจะได้เนอะ แล้วอสูรมันขึ้นไปได้ยังไงเนี่ย อสูรมันเป็นอสูรมีพลังวิเศษเหรอ ขึ้นไปได้ยังไง ต้องมีแน่ๆเลยใช่ไหม
ป้าทุกคนครับ
ไหนอะไรกิ้งลงมา อุ้ยดาวตก อสูรเขวียงขี้นี่มันอสูรขว้างขี้เหรอ เป็นอสูรพันขว้างขี้หรือเปล่า ไปไหนกันแล้ว มันอยู่แถวนั้นอ่ะท่านกิยูมาทางนี้ วัดจากระยะหินโอ้โหท่านมีพลังวิเศษจริงๆในการวัดระยะ แรงลมปราณ
เพื่อนรอด้วย
มากิยูเร็ว มาสมทบทุนเอ้ย สมทบกองทุน นี่ไง ก้อนหินที่มันโยนลงมาใช่ไหม เอาละ ทีนี้ละเจอหลักฐานแล้ว อสูรอยู่ข้างบนแน่ๆวัดระยะแล้วประมาณ สองร้อยกิโลโยชน์ข้างบนเนี่ย
แต่หนูปีนได้หนูทำได้ปีนให้หนูเอาไปได้นะทุกคน
เมื่อกี้ท่าน ครับจริงเหรอ
ต้องอยู่ไกลๆแล้วก็
อ๋อฉันจะต้องสะสมพลังงานแล้วก็วิ่งขึ้นไปและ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 
ก็รวม
แล้วก็ระวังระวังจะสไลเดอร์ลงมานะนะ
เอาไป
นะนะน้องภพขนาดทันจีรั่วยังรั่วเลย
รั่วไปแล้ว
รั่วไปแล้ว โอ้ยเอ้ยระวังระวัง
โอ้สองกิโลรอด
เมื่อกี้ สองกิโลยศท่านจำไม่ได้เหรอเมื่อกี้ท่านวัดไปแล้วรอบนึงนะท่าน <laughs> นะท่านทันจีรั่ววัดไปแล้วรอบนึงอะ แล้วมันก็ไปไม่ได้อ่ะอุ้ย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  โอ้เนี่ยเห็นมันวับวับแป๊บแป๊บยังไงเราก็ต้องขึ้นไปจัดการใช่ไหม อืมเอาไงดีอะขึ้นไม่ได้อะ
เฮ้ยคุณครับผมรู้แล้วมันมีทางไปนู่นนู่นต้องออกไปทางนั้นแล้วก็มาขึ้น
เหรอ เหรอ
จำได้จำได้
โอ้เอาแล้วทันจีรั่วรอบนี้จะรั่วไหม <laughs> ไหนเรามาลุ้นกันว่าทันจีรั่วรอบนี้จะรั่วไหมอุ้ยเอาแล้ว
ไป เพื่อน
โอ้กำลังสะสมพลังงานเอ้ยจ้า ทีมอะไรลูกเมื่อกี้ทีมกบตัวหนึ่ง ไหน ได้กบไปกินตัวหนึ่ง เอาแล้วกระโดดขึ้นไปแล้วท่านกิโย ตอนนี้ทุกคนก็ฝึกปราณกันมานานมากแล้วนะยังขึ้นไปบนเขาปราบอสูรไม่ได้เลย
น่าจะต้องขึ้นข้างหน้า
ไปทางนู้นดีกว่า
นั่นแหละมันมีทางเนี้ย
นี่ว่าเราไปทางนู้น ใช่อืมใช่ไหมใช่ใช่แต่หลังจากที่วัดระดับแล้วนี่ท่านอย่าลืมทิ้งดาบไว้นี้กันทำไมเอาไปด้วยมันคืออาวุธที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเหล่านักรบปราบอสูรของเรา
หรือว่า อาจจะใช่
เรานักรบผู้กล้าไปเร็ว จุบจุบจุบ
นี่
จุบจุบจุบนี่เหรอโหทางนี้เหรอโหดกว่าเมื่อกี้เอ้ยเอออันนี้น่าจะได้นะ ไม่ได้เหรอ คิดว่าได้ไหม
ได้
น่าจะแลนสไลด์ลงมาเออ
เฮ้ย
ไม่ไหวหรอก
ไม่น่าจะไหวนะ
เนี่ยวัดจาก ดูสิ
วัดจากแรงเสียดทานของรองเท้าแล้วเอ้ย มีฝุ่นเต็มหน้าเลย
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นได้เหรอ
โอ้โห วัดจากแรงเสียดทานของรองเท้าแล้ว
เฮ้ยขึ้นได้
โอ้โหท่านกิโยโอ้โหโอ้โห ในที่สุด
ไหนอยู่ไหน
โอ้ท่านเป็นเสาหลักผู้กล้า
วัดวัดเลย
เดี๋ยวก่อน
ขึ้นไปแล้วลงยังไงถามก่อน
มีพลังวัด
ยังไงถามก่อน
มีพลังวัด
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านเดี๋ยวเดี๋ยวท่านโอ้โหวิ่งหนีไปแล้วไปแล้ว เอาแล้วทันจีรั่ว
ทันทีด้วยไม่ได้แล้ว
โหแล้วแม่ไปได้ไหมเนี่ย โอ้ยไม่น่าจะได้หรอก <laughs> เฮ้ยไม่น่าจะได้
น่าจะต้องอีกทางนึง
แต่แม่ต้องอยู่ตรงรถจักรยานหนูแล้วก็รีบวิ่งขึ้นมา
โอ้เราต้องสะสมพลังงานอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ใช่
น้องภพลงมาข้างล่างเถอะปล่อยอสูรไว้บนนั้นแหละเดี๋ยวมันก็แห้งตายปล่อยมันขี้เกียจขึ้นนะ เออปล่อยมันเนาะ
เอาเว้ย
รู้สึกว่าเหนื่อยเฮ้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 ยคอยคอยรับน้องหน่อยคอยรับน้องหน่อย เล่นใช้ตูดสไลเดอร์ลงมาเลยเหรอลูก
เจ้าเออ
โอ้โหเออเอาเอาเดี๋ยวโอ้โหเราต้องช่วยกันเราต้องช่วยกัน
แต่ว่า
โอ้โอ้เพราะความสามัคคีของพวกเจ้าโอ้พวกเรายังรอดกันอยู่สามคน นึกว่าจะตกเขาอสูรตายซะแล้ว พันปีเลยเฮ้ยเอาแล้ว เออเคลื่อนกันไปดีกว่ามันอาจจะระเบิดข้างบน อสูรปีนไหน ไหนอะ ปีนขึ้นปีนลง นู่นไงเจ้าอสูรพุงโต อสูรพุงใหญ่อยู่ข้างบนนู้นอ่ะ โห ขึ้นไปได้ยังไงอะ ฮะท่านอสูร ฮะ อสูรหัวค้อน มันขึ้นไปได้ยังไง นักรบของพวกเรานี่ปีนกันไม่ได้สักคนเลย ท่านกิโย ท่านกิโยเบาๆหน่อยนะฝุ่นตลบหมดแล้วไปแล้วเนซึเกะของเราขึ้นไปจัดการกับอสูรเฮ้ยเดี๋ยว
ทุกคนครับมันมีทางขึ้นตรงเนี้ย
เราต้องเก็บดาบมาด้วยนะ โอ้โห เนซึโกะท่านน่ะขึ้นไปหาอสูรได้แต่ท่านลืมดาบ แล้วท่านจะจัดการกับอสูรยังไง <laughs> เดี๋ยวต้องให้อสูรเขาค่อยๆลงมาเองลูกไม่งั้นนะอสูรม้วนเป็นกิ้งกือแน่เลย อุ้ย นี่เมื่อกี้กียูขึ้นได้นะข้างหลังอ่ะ
เนี่ย
เออ
ข้าก็นึกว่าพวกเจ้าจะขึ้นมาตลบหลังข้า
มูรอกันนะเฮ้ยไปเถอะขึ้นไม่ได้อะ
ข้าก็เลยลงนี่เลย คิดไหลลงแบบอย่างเท่เลย
<laughs> อย่างเท่เลยไม่มีใครดู
ลบ แต่ข้าจะลงให้ดู
เอาละมา เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวอสูรจะม้วนตัวลงมาให้ดูนะกลมบักเลยคอยดูเถอะ <laughs> ม้วนกลมบักเลยคอยดู
ว่ามันเป็นลูกฟุตบอล
แล้วเปิด
ว่ามันเป็นลูกฟุตบอล
แล้วเปิด
โอ้ เดี๋ยวหลบฝุ่นก่อน <laughs> ไม่ไหวจริงๆปราณหมอก ปราณหมอกพิฆาตเอารอแป๊บหนึ่งท่านรอแป๊บหนึ่งท่าน ท่านกล้องกล้องกล้องร้อนกล้องร้อนจะปิดในสามวิ
หนูมีท่าที่ลงเท
stop stop
กราบกราบ
กล้องร้อนกล้องร้อน จะดับในสามวินาทีเฮ้ยแต่มันยังอัดอยู่โอเคต่อไป แค่หน้าจอปิดอุ้ยแล้วท่านจะขึ้นไปทำไมอสูรลงมาแล้ว เป็นไงท่าน <laughs>
เอาเฮ้ยไม่มีใครไม่หยุดเลย
ไม่มีใครหยุดหนูเลย
เอาเลยเอาเลย
เอาแล้ว
เฮ้ย
อย่าไปโดนกันนะ <laughs> กียูคุกขี้ฝุ่นตอนนี้นะคะ ปราณฝุ่นตอนเนี้ยพวกท่านกำลังฝึกวิชาปราณฝุ่น นั่นนะสิ โอ้โหตีลังกาลงไปเลยเหรอเนสโกะ
กัดเลือดเอามา
เอาหลบนะหลบนะกัดหลบนะ
เออหลบเดี๋ยวรัศมีเนสโกะจะกวาดไปหมดเลยนะ <laughs> พลังเนสโกะจะกวาดกวาดล้างไปทั้งสองข้างไหนเราจะมาลุ้นกันว่าพี่เนสโกะของเราจะลงเออใจเย็นๆใจเย็นๆ เออจะโอ้ยโอ้ยตอนนี้เราฝึกวิชาปราณฝุ่น
เฮ้ย
<laughs> ยูไปแล้วต้องถอยหลังต้องถอยหลัง
มาแล้วระวังเขาหลอก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เข่าถลอกเอ้ย ระวังกันนะโอเคไปเดี๋ยวตอนนี้เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยมาก <laughs> เราฝึกวิชากันเหนื่อยหรือว่าเราวิ่งเหนื่อย
ไปกินน้ำหนูอยากไปกินน้ำสีที่รถเราอ่ะอยากไปล้างมือด้วย
ใครชนะ อ๋อโอเคโอเคกินอะไรนะ
น้ำสี
น้ำสีคือน้ำสีที่เอาไว้ชาร์จพลังเหล่าอสูรเอ้ยไม่ใช่เหล่าเหล่านักรบผู้กล้าไป ดีกว่าเหล่า
พลังข้ายังเหลืออยู่เลย
อ๋อเหรออย่างนั้นท่านปลดออกไปเถอะพลังของท่านนะนะปล่อยออกไปทันจิโร่ล่วงลงไปเลย <laughs> ตดทีทันจิโร่ล่วงอ๋ออย่าลืมไปเก็บอาวุธด้วยนะรู้สึกว่าจะทิ้งไว้ข้างหลังนะ อาวุธดาบของพวกเจ้าอ่ะใครของใครสักคน ไปไปเก็บอาวุธก่อนแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปกิน น้ำที่ปลุกพลังเหล่านักรบของเรา
ดังยืด
เย้ ท่านวิ่งเร็วมากท่านทันจีรั่ว
โอ๊ย จะล่วง
นั่นไงเจอแล้วดาบของเรานี่ไงเจอแล้วไป
ทุกคนรู้ไหมว่าหนูจะสไลด์ลงไป
วางสปาร์ต้าลง
วางสปาร์ต้าลงนี่ไง
เนี่ย
โอ้
ว่าสปาร์ต้าลงถ้าไม่อยากโดนใครถ้า
มันเหมือน
ถ้าไม่อยากโดนกระบวนท่าที่สิบเอ็ด
ไม่อยาก
โอ้
ถ้าไม่อยาก
สายน้ำสงบนิ่งเหรอกระบวนท่าที่สิบเอ็ด
ผิวน้ำสงบนิ่ง
ผิวน้ำ อุ้ยนี่ไงเกือบล่วงลงไปแล้ว
ทุกคนรอด้วย
โอ้ยเกือบโดนดูดอะ เสาหลักของเราต่างเหนื่อย โอ้โหระวังนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยยังมีอยู่เยอะมากเลยนะหลุมอสูรเนี่ย ไว้รอบหน้านะเดี๋ยวเราจะปราบอสูรกันอีก ปานฝุ่นของท่านนี่ทำให้เขานกยักษ์ฝุ่นตลบไปทั้งหมดเลยนะตอนนี้ พวกท่านมีพลังกันมากเลยนักรบผู้กล้า
แต่พลังหนูยังไม่เหนื่อย
ยังไม่เหนื่อยเลยเหรอคะ
แค่แต่หนูอยากไปกินน้ำฉี
อ่าไปไปขาแข็งแล้ว
ไปกันแล้วนะครับ
หลังจากที่ปีนภูเขาไปสามรอบกิ้งลงกิ้งขึ้น
ไม่สนใครละ
<laughs> ว่าไงน้องภพ
เอาเฮ้ ยจะล่วงจะล่วงจะล่วง
ต้องต้องใช้วิชาตัวเบาจะได้ไม่ฝุ่นขึ้น โอ้โห เต็มเต็ม อันนี้ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์นะเสียงเต็มเต็ม เสียงตดโอ้ยทำอะไรน่ะ โอ้ทันจิโร่ฝึกปานฝุ่น
อันนี้ปาน ทำขนมดินขนมดิน
ฝึกปานฝุ่นมาเพื่อทำสิ่งนี้นี่เอง
อ่ะกินว่าอ่ะ
เพื่อทำขนม
มันฝุ่นมา
โอ้ย
นั่น
มันฝุ่นอย่างนี้
เอาล้างมือ กิน
ไม่มีใครนั้น
น้ำเติมพลังกันหน่อยเหล่านักรบผู้กล้าของเราเสียพลังงานไปเยอะ ไม่ใช่แต่เฉพาะเหล่านักรบหรอกแม่เนี่ย
เอ้าไม่หลุด
วิ่งตามจนเหนื่อยเลย ระวังเจ้าจะโดนอสูรดูดอาวุธนะ เอออสูรดูดอาวุธลงไปแน่ๆและเจ้าจะไม่มีอาวุธประจำกายซึ่งเป็นกระทะพิฆาตอสูร โอ้ปิดรูไว้ ไปกินน้ำกันตอนนี้เหล่านักรบของเราก็มานั่งพักผ่อน โอ้
รักที่ค่ะ
โอ้ นักรบดาบพิฆาตอสูรของเรา ต่างท่านเสาหลักทั้งหลาย
ว่าอย่าง
โอ้
อย่าง
โอ้ อุ้ยกินน้ำแดง
ถ้าถ้ากินน้ำ
ถ้ากินน้ำ
น้ำอะไรอ่ะ
ชื่นใจไหมครับมีพลังละ
ความสู้ต่อ
พร้อมสู้ต่อเมื่อกี้น้องพรมบอกอะไรนะน้ำน้ำพิกัดอะมันมีกลิ่นอะไรนะ
กินสดป้าหนู
กิน กินตดปลาป้า กินตดปลาป้าเหรอ
อยากกินอันนะ
อ๋อปลาป้าตดอัดกระป๋องไว้ไงนะ อ๋อ
ยังไม่เคยกินน้ำเล็ดเลย
ยังไม่เคยกินอะไรอะหนูเคยกินแล้วน้ำนั้นน่ะ สดชื่นนะคะเพื่อนๆตอนนี้
เฮ้ยตาตาตา
ตอนนี้เราอยู่กันที่ บึงสีไฟไฟไฟอุ้ยป้าเห็นไหมตรงเขามีจักรยานให้เช่าเลยนะจักรยานสามที่นั่งอะเห็นได้ใช่ไหม
ยังไม่มาเห็น
ร้านตรงข้ามร้านตรงข้ามข้างๆเออนั่นแหละแถวๆนั้นแหละ
ร้านเมา
มีจักรยานให้เช่าด้วยนะเดี๋ยววันหน้าเราจะมาเช่ามาก็เช่าครั้งเดียวขี่เนาะลองดูมันสามคนอะ เราก็เช่าสองคันก็นั่งได้หกอะเอออร่อยกันไหมสดชื่นกันไหม สดชื่นไหนดูข้างหน้าก่อนดูลูกสมุนอสูรก่อนเป็นไงกินแล้วสดชื่นไหมครับ <laughs> ได้กินไปแล้วหนึ่งแก้ว ไม่พอมั้งเดี๋ยวให้พี่พลอีกแก้วหนึ่งเนี่ยเอาสีนั้นให้ด้วย ตอนเย็นๆนะคะ เราก็มาเล่นกันนะคะ อาวุธของเราเนี่ยคือเป็นของแทร่เอ้ย ของเกรทั้งนั้นเลยอยู่ไหนวะมีดอะมีดอะ เกรนี่นี่ก็เกรแล้วไอ้มีดอันนั้นไปไหนล่ะ
มีสปาติก
สปาร์ตาเก๋
เออสปาร์ตาไปไหนอะหรือว่าโดนอสูรดูดเข้าไปในรังของมันแล้วล่ะ เออหรือเปล่าป้า มีสปาร์ตาโดนอสูรดูดเข้าไปแล้วเปล่า อสูรดูดไปหรืออสูรน่ะมันขี้กบไปเมื่อกี้มันนั่งขี้อยู่ข้างบนน่ะ อสูรน่ะใช้ ตอนนี้กลิ่นแปลกๆกลิ่น
กินต้น
คือมันไม่ใช่กลิ่นอสูรธรรมดานะมันอสูรขี้แตกเลยเนี่ยโอ้ย
เออสุดขี้หักใน
ขี้หักในโอ้
มันจะหมดแล้วอ่ะ
ค่อยๆกินให้เขากินมีน้ำเปล่าด้วยนะคะ
กินไปแล้วอ่ะ
เอ้าแล้วเจอยังเราต้องเก็บอาวุธของเราให้ครบนะโอเคอยู่ข้างหน้านะ
มีคนกินแล้ว
นะแน่นอนนะแน่นอนนะว่าอยู่ข้างหน้าแน่นอนนะท่าน โอเคโอเคเราจะไม่ทิ้งอะไรไว้ที่นี่เพราะอะไรนะเพราะว่าเราเสียดายนะไม่ใช่เป็นขยะเราเสียดายเราเสียดายมีดสปาร์ต้าของเราตั้งแต่โฟคิงมาแล้วอะ
ที่จริงสปาร์ตานี่ต้นฉบับคือฆาตกรต่อเนื่องค่ะ
เออฆาตกรใช่ตั้งแต่สมัย
ตั้งแต่เป็น murder
Murder ที่ตอนพันวันฮาโลวีนอะที่พี่ธัญญาเป็นอะเป็น murder สาวจอมโหด ฆ่ามาแล้วร้อยแปดสิบศพ กำลังฝึกวิชาลมปราณอยู่ ระวังนะเงียบๆอย่างเงี้ย จะมีเสียงหนึ่งมาทำลายบรรยากาศความเงียบ
เสียง อันนี้น่าจะขี้หักในของแท้
เคียกนะของแท้ของแท้แท้วะ
อะไรขี้หักใน
ของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะโอ้ร้องไงว่าหลบลิขสิทธิ์ได้ดีขนาดนี้ไม่ตรงโน้ตเลย
ตัวของกินตัวของเธอ
ของแท้นี่ก็จิ้งจงติ้งงงงง
เอ้ยหกเลย
เจ้าจงจิ้งจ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 ริง
ฟันหน้าเขาบลุดกระแทกกล้อง
โตโตโตกระโทกกระทากกระเทกกระโทก